ดวงคนเกิดราศีกรกฎในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ ดวงชะตาเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร โดยคลิปนี้จะประกอบไปด้วยความรัก คนโสด คนมีคู่ การงานนะครับสำหรับคนที่กำลังหางาน คนที่มีงานทำแล้ว ไม่ว่าจะเป็นงานประจำนะ หรือธุรกิจส่วนตัว รวมไปถึงเรื่องของการเงิน โชคลาภ ต่อด้วยสุขภาพ และปิดท้ายนะครับด้วยเลขมงคล ราศีกรกฎนะครับ จะเป็นอย่างไรเรามาดูพื้นดวงนะครับว่าอดีตเป็นอย่างไรกันบ้าง อดีตนะครับไพ่ขึ้นเป็นมัจฉานุนะ แล้วก็ขึ้นเป็นห้าเหรียญนะครับในเรื่องของสิ่งที่มันผ่านมานะ สิ่งที่พบเจอหลายๆอย่างเนี่ยก็เป็นไปตามที่เราคิดบ้าง หลายอย่างก็ยังไม่เป็นไปตามที่เราคิดบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นมัจฉานุนะครับ เป็นพลังงานของการทำอะไรหลากหลายอย่าง ทำด้วยความรู้ ทำด้วยความสามารถศักยภาพของตัวคุณเองด้วยนะครับ ในเรื่องต่างๆมันค่อยๆเจริญเติบโตยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่ามันมีความคิด มันมีความเครียดที่มันเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ปัจจุบันล่ะปัจจุบันนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของมัตสยาวตารนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น The World นะครับ The World นี่เป็นพลังงานของการที่เราคิดหลายๆอย่าง คิดให้เราพอไพ่ขึ้นโลกยังหมุนเนี่ยให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับ ทุกอย่างมันแปรเปลี่ยนนะ มีความเป็นไปในสิ่งที่มันควรจะเป็นในเรื่องต่างๆที่คุณตั้งใจนะ ไพ่ขึ้น สิ่งที่มีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับ สิ่งที่ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ สิ่งที่กำลังจะสำเร็จนะ คือเป็นพลังงานที่คุณเองเนี่ยต้องใช้จิตใจที่มีความมั่นคง จิตใจที่มีพลังงานที่ดี มีพลังใจให้เยอะๆเข้าไว้นะครับ ในเรื่องต่างๆ มันจะสำเร็จและมีความสมบูรณ์แบบนะครับ The World มีความเป็นความสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว เป็นความสำเร็จอยู่แล้ว แต่มันก็ยังต้องพึ่งคนนะครับ พึ่งคน อ่ะ อย่างไรต่อ อนาคตเป็นอย่างไร ปั๊บ อนาคตนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของกุรมาวตารนะครับ เอาง่ายๆนะ คือเป็นพลังงานของความอดทนนะครับ อดกลั้นนะ เป็นตอนที่ กวนเสียนสมุทรนะครับ เป็นเต่านะครับ เป็นเต่าที่แบกรับทุกสิ่งทุกอย่าง แบกรับเอ่อเรื่องราวต่างๆนะครับ แล้วไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเจ้าหญิงถือเหรียญนะครับ เป็นพลังงานที่คุณจะต้องมีความอดทนอดกลั้น แล้วก็ต้องมองถึงเป้าหมาย มองถึงสิ่งที่ต้องการ มองถึงสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตาม เรื่องทุกเรื่องมันคือเกิดความสำเร็จในปัจจุบัน แต่มันก็ต้องมีการวางแผนต่อ อย่าไปในเรื่องของประมาท ในเรื่องของการใช้ชีวิตจนเกินไป เพราะหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆจัดการ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ในเรื่องต่างๆให้มันประสบความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ เรามาดูในเรื่องของความรักดูซิว่าคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คนโสดไพ่ขึ้นไปในเรื่องของความสำเร็จ และมันก็มีโอกาสในเรื่องความรักที่เริ่มสมหวังมากขึ้นนะครับ มีคนมาช่วยแนะนำนะ แนะนำมีการดูตัวกัน มีการพบปะพบเจอมีความสุขในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยก็ถือว่าสุขใจนะไพ่ขึ้นชัดเจนว่าสุขใจในช่วงนี้มันก็สมหวังเหมือนกันมันก็เหมาะแล้วนะครับที่ไพ่ปัจจุบันเนี่ยขึ้นไป The World นะ คือเป็นพลังงานที่เราพบพานพบเจอคนที่ใช่เกิดพบเจอคนที่ชอบ มันก็มีโอกาสเหมือนกัน แต่ก็อย่าหลงระเริงจนเกินไป รู้จักตัวเองก่อนว่าความรักที่เราชอบ ความรักที่เราอยากมี ความรักที่เราต้องการมันเป็นแบบไหนนะ แล้วก็ไปตามสิ่งที่เราต้องการด้วยนะครับ ต้องรู้จักใจตัวเองก่อนที่จะไปรู้จักใครนะครับ คนมีคู่ล่ะคนมีคู่ไพ่ขึ้นเป็นที่รู้จักการทำความรู้จักซึ่งกันและกันในเรื่องของความรักแล้วก็บางครั้งถ้าหากมันรู้สึกอึดอัดใจอย่างไรก็ตามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีสร้างความรู้สึกที่ดีซึ่งกันและกันในเรื่องของความรักที่คุณมีความรู้สึกต่างๆที่มันเยียวยาซึ่งกันและกันรักษาจิตใจซึ่งกันและกันทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆเติมเต็มนะและความรักของคุณจะดียิ่งขึ้นก็ระวังที่มันไม่ค่อยคุยกันและมันเกิดความไม่เข้าใจมากกว่าอันเนี้ยก็ต้องระวังเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของการงานนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานนะครับจะมีงานเข้ามาไหมดูซิในช่วงนี้ปั๊บไพ่ขึ้นเป็นสัญญามีโอกาสที่จะมีงานนะเกี่ยวก้อยแบบนี้มีโอกาสมากๆเลยนะครับมันอยู่ที่ว่าคุณเองเนี่ยจะแสดงศักยภาพของตัวเองเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะไพ่ขึ้นเป็นเกี่ยวเบ็ดเนี่ยหมายถึงต้องตาต้องใจนะครับสำหรับคนที่จะไปหางานที่ไหนก็ตามไปสัมภาษณ์งานก็ตามมันมีโอกาสดังนั้นแล้วเนี่ยเราช้อนโอกาสและดูความต้องการของสถานที่นั้นๆนะครับว่าเฮ้ยเขาต้องการศักยภาพคนมีความสามารถแบบไหนแล้วก็อย่าไปดูถูกดูแคลนในเรื่องของความรู้ความสามารถของตัวคุณเองคุณเองทำได้นะไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เพียงแค่ว่าบางอย่างอาจจะคิดมากบางอย่างอาจจะกังวลความผิดพลาดเก่าๆเดิมๆมามาหลอกหลอนจิตใจคุณมากจนเกินไปนะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะทำให้มันหลุดลอยในเรื่องของอ่าโอกาสที่มันเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนในเรื่องของอ่าสิ่งที่มันเป็นจิตใจของคุณนะครับเป็นความรู้สึกของคุณเองนะดังนั้นแล้วเนี่ยบางอย่างก็ต้องมีการทบทวนตัวเองอย่าไปฟังคำคนเยอะเนี่ยไพ่คืองดโซเชียลไม่ใช่แค่เล่นไม่เล่นโซเชียลอย่างเดียวแต่การที่อยู่กับตัวเองมากกว่าอยู่กับสิ่งที่คุณเป็นอยู่กับสิ่งที่มันจะต้องมีการค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆที่จะให้บังเกิดผลสำเร็จนะมันเป็นในเรื่องของการที่เราทบทวนตัวเองนั่นเองนะครับอย่างไรต่อเนี่ยมันดังนั้นเนี่ยเมื่อเราทบทวนเองเราจะรู้ว่าเฮ้ยฉันเองก็ทำได้นะฉันเองก็มีความสุขได้นะฉันเองก็มีงานที่ดีได้นะด้วยความรู้ความสามารถที่คุณมีนะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนต้องลองสักตั้งทำสักตั้งหนึ่งนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเสี่ยงทายเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไปเล่นการพนันนะแต่เป็นเรื่องของการที่ลองสักตั้งหนึ่งทำให้เต็มที่ทำให้สุดความสามารถในปัจจุบันและสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะบังเกิดผลสำเร็จในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่มีงานเป็นคนที่เป็นข้าราชการนะครับหรือคนที่ทำงานประจำเป็นอย่างไรดูซิปรับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าการที่ สร้างความรู้สึกของตัวเองเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะบางอย่างมันเป็นความรู้สึกที่กลัวบางอย่างเป็นความรู้สึกที่กังวลนะครับในเรื่องงานที่ทำในปัจจุบันมันมีหลายอย่างมีหลายคนที่คิดดีบ้างไม่คิดไม่ดีบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นแบบผูกหุ้นเลยนะดูค่อนข้างน่ากลัวแต่ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับคือหมายถึงว่าใจจดใจจ่อมากกว่าจดจ่อกับสิ่งที่คุณทำตั้งใจสิ่งที่คุณทำทำอย่างเต็มที่ทำอย่างสุดกำลังนะครับสิ่งที่พยายามจะสำเร็จนะไพ่ขึ้นในเรื่องของความที่เราพยายามกับหลายสิ่งหลายอย่างและระวังเรื่องจิตใจของตัวเองด้วยนะครับเชื่อมั่นนะครับให้เชื่อมั่นในความเป็นตัวคุณศักยภาพของคุณความรู้ความสามารถของคุณนะครับในเรื่องของเพชรหมายถึงเพชรเม็ดงามที่คุณมีอยู่แล้วนะไม่ต้องไปคอยหาเพชรข้างนอกเพชรในตัวตนของตัวคุณนี่แหละจะประสบความสำเร็จได้นะครับเรามาดูซิว่าสิ่งที่ต้องระวังสิ่งที่ไพ่จะแนะนำมีอะไรดูซิไพ่ขึ้นเที่ยวในช่วงนี้นะความเครียดมาเหมาะเอาความไปเที่ยวอยู่แล้วนะครับในเรื่องการ เครียดเนี่ยบางทีเครียดมากมันคิดงานไม่ออกนะก็หาตัวเองไปเที่ยวบ้างนะพักผ่อนจิตใจตัวเองบ้างเพื่อจะไม่ให้มันเครียดสะสมจนเกินไปผ่อนคลายจิตใจนะครับเห็นไหมโอ้โหชัดเจนมากๆไม่ต้องพูดเยอะนะครับไพ่ขึ้นความเครียดชัดเจนมากๆเลยก็ต้องไปเที่ยวหน่อยเพื่อให้จิตใจเนี่ยมันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมในเรื่องสิ่งที่มันได้ร้ายมันเข้ามานะมันก็จะปรงจิตปรงใจเข้าใจในสิ่งที่เป็นมากขึ้นบางครั้งเราโฟกัสความทุกข์จนเกินไปโดยไม่เห็นว่าเฮ้ยมันจะหาทางออกได้เลยแต่บางครั้งเมื่อจิตใจเราเนี่ยมันมีการผ่อนคลายมันจะเริ่มมองเห็นแสงปลายอุโมงค์มองเห็นช่องทางมองเห็นทางออกได้มากยิ่งขึ้นในเรื่องของอ่าสิ่งที่เราพบเราเจอในปัจจุบันนะมันก็ต้องมีการผ่อนคลายจิตใจเอาไว้เยอะๆก็แล้วกันนะอย่าจะกดดันจนเกินไปเดี๋ยวจะเครียดจนเกินไปโดยที่เราเนี่ยมันหาทางออกไม่ได้จากความเครียดของคุณเองนะครับ เรามาดูซิว่าสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับโยกย้ายงานนะเบื่องานเนี่ยในห้องช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีหรือเปล่านะเปลี่ยนแปลงงานเป็นจะดีไหมดูซิสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของนะความคิดมันยังแบบมีอะไรบดบังอยู่เลยนะอ่ะดูซิอย่างไรต่อปั๊บเนี่ยมันยังเจ็บหนักอยู่เลยนะถ้าหากคิดตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายช่วงนี้มันยังไม่ใช่จังหวะขนาดนั้นเหมือนกันนะระวังให้ดีดังนั้นเราต้องมีการวางแผนให้เรียบร้อยวางแผนให้รอบคอบถ้าหากคุณคิดจะเปลี่ยนถ้าหากคุณคิดที่จะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นแต่หากวางแผนไม่ดีเนี่ยมันก็มีโอกาสนะสูญเสียในเรื่องของสิ่งดีที่มันกำลังเกิดขึ้นในเรื่องของงานเก่างานเดิมเนี่ยมันกำลังจะไปได้แต่เราพลิกโผล่พลิกผันไปนะเพราะคนบางคนเท่านั้นเองอันนั้นต้องระวังให้ดีเหมือนกันเราดูซิว่าหากเราไม่เปลี่ยนล่ะเป็นอย่างไรไพ่คือว่าเป็นถ้วยนะเอ้ยมันยังดีอยู่ที่บอกเลยจริงๆนะในเรื่องของสิ่งที่งานที่มีอยู่เดิมเนี่ยมันกำลังก้าวหน้ามากกว่าและเราก็อย่าไปสนใจใส่ใจที่บอกว่าเรื่องคนเรื่องอะไรบางอย่างเนี่ยมันเป็นแค่บุคคลนะครับเราปรับใจดีกว่าแล้วก็พิสูจน์กันด้วยความรู้ความสามารถที่คุณมีนะคุณก็สามารถทำได้เลือกเอานะครับในเรื่องของคนที่คิดไม่ดีเขาจะแพ้ภัยไปเองคิดไม่ดีเขาจะไปสู่ทิศทางของเขาเองเราไม่แทบไม่ต้องไปทำอะไรนะครับคนไม่ดีก็จะแพ้ภัยนะในความดีของคุณเองที่คุณทำดังนั้นไพ่โน้มเอียงว่าอย่าเพิ่งคิดเปลี่ยนใจอย่าคิดเปลี่ยนงานนะครับเบื่องานมาเป็นแค่เบื่อบางคนนะครับไม่ได้เบื่องานจริงๆหรอกดังนั้นทำสู่ตามเป้าหมายของเราที่บอกเนี่ยมาไพ่ขึ้นเป้าหมายนะครับไพ่ขึ้นไปเรื่องของถ้วยรางวัลมาถึงเป้าหมายของคุณต้องชัดเจนว่าคุณทำงานเพื่ออะไรทำงานเพื่ออย่างไรและมีความสุขมันอย่างไรอย่าเอาคำคนบางคนเพียงแค่คนเดียวเนี่ยมาทำร้ายจิตใจตัวคุณเองเนี่ยจนเกินไปก็ไม่ดีเท่าไหร่นะต้องระวังให้ดีนะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นอย่างไรดูซิในช่วงนี้ไพ่ขึ้นในเรื่องของการจับมือจับมือหมายถึงเรื่องของอ่าหุ้นส่วนคนมาช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่นะคนรอบข้างอ่ะอย่างไรต่ออ่าเป็นในเรื่องของความทุกข์นะการช่วยเหลือมาจากในเรื่องของการที่ได้รับช่วยเหลือในเรื่องของงานด้วยนะครับในเรื่องธุรกิจด้วยในเรื่องของ รักษาจิตรักษาใจนะความสบายใจของคุณด้วยนะครับในเรื่องธุรกิจช่วงนี้มันเหมือนมันถูกล็อกนะครับมันล็อกจากจิตใจของคุณนี่แหละจริงๆธุรกิจมันไปได้ดีเพราะไพ่ขึ้นเป็น The World อยู่แล้วนะครับดังนั้นในเรื่องความสำเร็จมันเกิดขึ้นอยู่แล้วในเรื่องของสิ่งที่คุณต้องการมันได้อยู่แล้วแต่มันเป็นในเรื่องของความทุกข์เนี่ยมาคือมันเป็นความทุกข์ในจิตใจของตัวเองที่มันต้องมีการรักษาใจและก็ต้องหาใครบางคนที่อยู่เคียงข้างคุณนะครับสร้างความสุขไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่นะครับญาติพี่น้องเพื่อนรักนะคู่ สามีภรรยาแฟนของคุณใครก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขอยู่ใกล้ๆเขานะครับอยู่ใกล้เขาแล้วเรารู้สึกปลอดภัยรู้สึกมีความสุขและมีพลังใจในการ สู้ต่อไปนะครับแล้วก็จัดการเรื่องปัญหาต่างๆไปได้ดีนะเราดูซิว่าและเราต้องระวังเรื่องอะไรนะครับสิ่งที่ต้องระวังนะไพ่ขึ้นเป็นสมาธิหมายถึงว่าการมีสติมีสมาธิในช่วงช่วงนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะขาดสติในการตัดสินใจในเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆมันมีโอกาสที่จะมีความผิดพลาดที่เกิดเกิดขึ้นได้รวมไปถึงเรื่องของการศึกษาหาความรู้การศึกษาสิ่งที่เราจะต้องมีการจัดการให้มันเรียบร้อยนะเราต้องเรียนรู้ทักษะอะไรบ้างเราต้องทำอย่างไรให้มันเกิดผลสำเร็จอย่างไรได้บ้างนะในเรื่องของสิ่งที่มันผ่อนคลายจิตใจก็เว้นไม่ได้นะอ่ะเรามาทางทำแล้วต้องมาทางโลกด้วยนะครับในเรื่องของสิ่งที่คุณอาอาจจะต้องมีการผ่อนคลายจิตใจอาจจะชวนเพื่อนไปเที่ยวบ้างนะสังสรรค์ ปาร์ตี้อยู่บ้านก็ได้บางทีมันก็เป็นการที่หาความสุขใส่ตัวแต่มากเกินไปก็ไม่ดีนะในเรื่องของการปาร์ตี้บางทีมันก็ต้องมีในเรื่องของแอลกอฮอล์มีเรื่องนี้นั่นก็เอาพอเหมาะพอควรตามที่มันควรจะเป็นก็แล้วกันเนาะบางอย่างมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับก็ balance ชีวิตให้ดีและชีวิตคุณเนี่ยจะมีความสุขขึ้นเรื่อยๆเมื่อคุณมีสติคุณค่าชีวิตคุณค่าความรักคุณค่าการงานทุกอย่างจะเห็นผลในทันตานั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่จะลงทุนเพิ่มนะครับในธุรกิจต่างๆนะจะทำในช่วงนี้ลงทุนจะปังหรือเปล่าไหนดูซิลงทุนเป็นอย่างไรลงทุนนะมีโอกาสเหมือนกันที่จะมีคนมาชักชวนแล้วก็ได้รับในเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมเหมือนกันนะแต่ว่าความคิดคุณเนี่ยมันจะรู้สึกต่อต้านนะครับต่อต้านเอ้ยอย่าทำเลยไม่ดีหรอกมันเคยผิดพลาดมาแล้วของเดิมเอาให้ดีก่อนมันเป็นความคิดที่มัน หักล้างกันนะครับความคิดหักล้างนี่เป็นอย่างไรหากคุณให้คำปรึกษาดีกว่านะครับถ้าหากคุณคิดไม่ออกเนี่ยก็ลองหาคำปรึกษาที่ดีนะครับจากคนที่มีประสบการณ์จากคนที่มีความรู้ในธุรกิจนั้นๆนะครับจะได้รับคำแนะนำดีแถมคุณอาจจะได้ทำธุรกิจใหม่ๆแล้วก็เกิดความปังได้ด้วยซ้ำไปนะครับก็ถือว่าเป็นการอย่าคิดคนเดียวก็แล้วกันอ่ะไม่ลงทุนเป็นอย่างไรนะครับไม่ลงทุนเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเงินก้อนโตมากองหน้าเรานะแล้วก็มันเหมือนเราก็อยากทำนะอีกใจนึงเอ่ออีกใจนึงมันก็คิดมากอีกใจนึงเหมือนกันนะครับดังแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นในโน้มเอียงในเรื่องของการอ่ะถ้ามีโอกาสก็อย่าปล่อยโอกาสนั้นไปก็แล้วกันนะครับการไม่ทำมันก็เสียดายอ่ะมันก็เสียดายคนหลายคนก็เห็นว่าเอ้ยมันน่าจะได้เราน่าทำได้นะแต่บางทีเราไม่มั่นใจเกินไปอันนี้ระวังความคิดตัวเองก็แล้วกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของการเงินนะครับการเงินเป็นอย่างไรดูซิการเงินไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองนะครับเก็บเงินเก็บทรัพย์ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของบริษัทนะครับในเรื่องของการกระทำในเรื่องของการทำแล้วเก็บให้มันเรียบร้อยในเรื่องของการเงินและอย่าไปกังวลไปกลัวในเรื่องอดีตในเรื่องการจัดการการเงินต่างๆที่มันอาจจะเกิดในเรื่องไม่ดีมาแล้วนะครับในเรื่องความทุกข์ในจิตใจนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญมากๆไพ่ขึ้นเป็นความทุกข์จิตใจเลยนะมันเป็นความกังวลนะครับไพ่ขึ้นเป็น worry คือความกังวลความคิดมากคิดเล็กคิดน้อยทั้งๆที่ไม่ดูตามหลักตามความเป็นจริงที่มันควรจะเป็นดังนั้นในเรื่องการเงินเนี่ยมันสามารถจัดการคลี่คลายไปได้แต่ความกังวลเกินไปเนี่ยมันมองว่าทุกอย่างมันทุกข์ไปหมดเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะจัดการได้ยากในเรื่องของจิตใจคุณเองนะครับ มาดูในเรื่องของ ช่องทางการเงินนะครับดูซิว่าช่องทางแรกจะเป็นอะไรมาช่องทางการเงินดูซิไปขึ้นในเรื่องของการสื่อสารการพูดคุยนะครับอาจจะสร้างเงินอย่างไรมันเกิดการดีลนะในเรื่องของการเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับเงินจากผู้คนนะครับก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะมีการติดต่อประสานงานในการได้งานเสริมได้งานเพิ่มเติมได้ธุรกิจต่างๆที่มันจะเริ่มมีเข้ามานะครับก็มีโอกาสที่จะได้จากคนรู้จัก คนใกล้ตัวหุ้นส่วนก็ตามหรือว่าเพื่อนของเราก็ตามมีโอกาสได้มีการชักชวนให้ขึ้นเป็นเรื่องของเรื่องของมิตรที่ดีนะครับมิตรที่ดีกัลยาณมิตรของเราที่จะได้พบได้เจอในช่วงนี้และทำเงินให้กับเราได้ด้วยเหมือนพึ่งพาพึ่งอาศัยแล้วเกิดทรัพย์รวยไปด้วยกันนะก็มีโอกาสเหมือนกันนะอย่างไรต่อให้ขึ้นในเรื่องของอ่าช่องทางที่สองเนี่ย มันเป็นเรื่องของการที่หยิบยืมเงินนะแล้วก็ขึ้นไปในเรื่องของการต่อสู้การกระทำนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เอ้ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆจัดการในเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องเก็บเงินเก็บทองแล้วก็ระวังมากกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของการที่มันไม่ช่องรายรับนะมันเป็นช่องที่มีโอกาสเงินออกไปมากกว่านะต้องระวังเหมือนกันนะแล้วเนี่ยมันก็เป็นการที่เราต้องรู้จักตัวตนแล้วก็เก็บรักษาเงินที่คุณมีอยู่ไว้เนี่ยให้มันดีมากยิ่งขึ้นก็จะดีเสียกว่านะครับในเรื่องของการเงินก็เป็นพลังใจให้นะครับ โอเคครับเรามาดูในเรื่องของโชคลาภนะครับดูซิว่าโชคลาภมีไหมดูซิโชคลาภไพ่ขึ้นเป็นพระเพลิงนะพระเพลิงนี่หมายถึงเรื่องของความใจร้อนเหมือนกันเรื่องของการที่ได้รับอะไรบางอย่างมาโดยแบบไม่ไม่ตั้งตัวไม่ตั้งใจเหมือนกันนะครับอย่างไรต่อนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของนางอุสานะครับในเรื่องของพลังงานที่มันได้รับโอกาสก็เป็นไฟเหมือนกันนะเป็นแสงรุ่งอรุณเป็นแสงของพลังงานของอ่าในเรื่องของความใจร้อนในเรื่องของพลังงานที่มาจากไฟนะครับอย่างไรต่อดูซิไพ่ขึ้นเป็นพระอินทร์ปราบวฤตาสูรนะครับก็เป็นพลังงานของการต่อสู้นะครับเอ่อมันเป็นเรื่องของพลังงานที่อาจจะได้รับโอกาสเรื่องโชคลาภเหมือนกันนะไพ่ขึ้นอวสานเนี่ยเป็นหมายถึงเรื่องของโอกาสที่กำลังเข้ามาในเรื่องโชคลาภและก็มาแบบไม่ทันตั้งตัวตั้งใจด้วยแล้วมาจากเทพเทวาที่ปกปักรักษาตัวคุณเองด้วยนะครับถ้ามีการบูชาดีนะไพ่ขึ้นพระเพลิงหมายถึงการบูชาหมายถึงการที่เราได้รับพลังงานแสง พลังงานที่อบอุ่นพลังงานที่มาจากความรักของเทพเทวาก็มีโอกาสเหมือนกันนะในเรื่องของโชคลาภในห่วงช่วงนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของสุขภาพนะครับดูซิว่าสุขภาพกายเป็นอย่างไรดูซิ สุขภาพกายนะครับให้ขึ้นในเรื่องของการพักผ่อนนะดูหนังดูซีรีส์เนี่ยในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหลายอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ค่อยได้พักผ่อนมันรู้สึกเหนื่อยกับหลายๆอย่างนะครับมันอาจจะต้องมีการ รักษากายรักษาตัวคุณเองเนี่ยให้ดีในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการปรับนะครับเรื่องของสุขภาพอาจจะมีการออกกำลังกายบ้างนะครับอาจจะมีการในเรื่องของการปล่อยให้ร่างกายได้พักผ่อนบ้างนะครับในเรื่องของการทำอะไรหนักๆจนเกินไปทำอะไรหนักๆแล้วมันไม่ค่อยอิสระในร่างกายเท่าไหร่บางคนอาจจะทำงานเยอะเกินไปจนทำให้ร่างกายเนี่ยมันเหนื่อยล้านะครับแล้วก็ก็ส่งผลในเรื่องของสุขภาพในอนาคตได้ด้วยเรามาดูสุขภาพใจดูซิสุขภาพใจเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นหกดาบนะใจมันมีความกังวลภายในลึกๆเหมือนกันนะเฮ้ยมันต้องระวังให้ดีนะครับไพ่ขึ้นเป็นแปดเหรียญนะครับก็ปล่อยวางบ้างในเรื่องต่างๆก็ให้ดูได้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปคิดเยอะคิดมากในเรื่องต่างๆนะบางอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณต้องปลงนะครับให้ขึ้นเป็นราชาถือถ้วยนะครับในเรื่องของการที่มันปรงจิตปรงใจปรงความรู้สึกนะคือมันเป็นในเรื่องของพลังงานที่คุณเองเนี่ยต้องมีการ เข้าใจถึงความรู้สึกนะครับเข้าใจถึงความเป็นตัวเองเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นนะในเรื่องต่างๆมันก็ขึ้นอยู่กับว่ามีความคิดที่จะจัดการแก้ไขจัดการมีเหตุมีผลบริหารชีวิตของคุณเนี่ยอย่างไรมากกว่านะครับมันขึ้นอยู่ว่าหากมีสติเพื่อจะจัดการแก้ไขปัญหาทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้และทำให้ในเรื่องของการรักษากายรักษาใจก็จะดีตามได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างดูซิปั๊บไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระเกศนะครับพระเกศหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลนะครับในเรื่องของตัวคุณเองนะไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรูปักษ์นะครับหมายถึงพญานาคนะครับหมายถึงพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นกันแล้วก็ได้รับพลังงานที่ดลบันดาลให้เกิดความสำเร็จนะแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นปีจอนะครับหมายถึงการที่ได้รับความอุปถัมภ์นะครับการได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะครับคนที่หวังดีกับเราก็มีเหมือนกันนะดังนั้นแล้วเนี่ยการที่คุณกระทำอะไรต่างๆในปัจจุบันนี้มันจะเกิดความสำเร็จจากความดีของคุณนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะเสริมดวงนะในเรื่องของการไหว้พญานาคนะไหว้ในเรื่องของเสริมพลังงานในเรื่องของความสำเร็จเรื่องของโชคลาภก็จะค่อยๆบังเกิดกับตัวคุณด้วยเช่นกันเป็นพลังใจให้นะครับก่อนที่เราจะไปดูเลขมงคลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นพลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะและกด subscribe นะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับดวงจะดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับเลขมงคลหรือ Lucky Number นะครับของชาวราศีกรกฎดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะไพ่คือเป็นเลขสองเลขศูนย์นะครับแล้วขึ้นเป็นเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขสี่นะครับเลขสองเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสี่นะครับก็ถือว่าเป็นเลข Lucky Number ของเราในช่วงนี้นะครับจะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลให้เราขจัดอุปสรรคปัญหาไปได้ถ้าหากในช่วงนี้คุณรู้สึกว่าอยากจะมีคนมาช่วยเหลือให้นำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวเรานะจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับหรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นการสร้างพลังงานดึงดูดเข้าหาตัวเราจากสิ่งที่มีคนมาช่วยเหลือนั่นเองครับ